สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้เรานะคะจะมา รีวิวรถนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งให้เรานะคะ นะคะ อันนี้เรามา test เกียร์นะคะ test เกียร์ให้ลูกค้านะคะ อันนี้เกียร์1นะคะ test เกียร์เพื่อให้ลูกค้า ดูนะคะว่าเกียร์ไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะคะ เกียร์3นะคะ เครื่องก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขายเครื่องนะคะ ลูกค้า อันนี้เราขายเฉพาะโครงนะคะ เครื่องเราเอาขึ้นเพื่อ test ระบบนะคะ test ระบบเบรกเกียร์คลัตช์นะคะ นี่เกียร์4นะคะ test ระบบเบรกเกียร์คลัตช์นะคะ ให้ลูกค้าดูว่าเกียร์ไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะคะ
รถตรงนี้น่าจะมี
เดี๋ยวลองเบรก เบรกอยู่ดีมากนะคะ เกียร์ถอยค่ะ อันนี้ test เกียร์นะคะ ว่าเกียร์ไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะคะ อันนี้ถอยนะคะ ถอยหลัง โอ้ย
นี่รอย
รอยเบรกนะคะ อันนี้รอยเบรก เบรกอยู่ดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะอัดคลิปการขับกันนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้เรานะคะจะมา รีวิวรถนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งให้เรานะคะ ติดระบบไดสตาร์ทไดชาร์จนะคะ ระบบไฟให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้เราจัดทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามที่ลูกค้าสั่งนะคะ เราก็จะมา รีวิวนะคะว่า ระบบเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะลองติดระบบไดสตาร์ทให้ดูนะคะ ลูกค้า ติดเลยค่ะ นะคะ ก็คือติดใช้งานได้เลยนะคะ ไดสตาร์ทครบนะคะ ระบบไฟนะคะ ไฟ นะคะ ไฟหน้านะคะติดนะคะมันแจ้งนะคะ มันก็จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นกลางคืนก็คือโอเคเลยนะคะ
นะ ไปเนี่ย
ไฟเลี้ยวนะคะ ติดนะคะ ไฟเลี้ยวติดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราดูไฟหลังกันนะคะ ไฟหลังเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวขวา นี่นะคะ ติดเรียบร้อยนะคะ ระบบไฟติดเรียบร้อยนะคะ ตามที่ลูกค้าสั่งเลยนะคะ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน คันนี้นะคะรอจัดส่งนะคะ ลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ลูกค้ามัดจำระยะยาวมากับเรานะคะ ประมาณ1เดือนกว่าแล้วเพื่อรอ ลูกค้าเกษียณนะคะ ลูกค้าเขาเกษียณ วัยทำงานนะคะ จะกลับไปอยู่บ้านนะคะ จะนำรถไปใส่เครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงเพื่อออกงานรับจ้างงานต่างๆนะคะ เป็นเครื่องเสียงแบบไปเปิดตามงานบวชงาน รื่นเริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลูกค้าก็จะสั่งรถกับเรานะคะมัดจำระยะยาวมานะคะ แต่ตอนนี้ลูกค้ากลับไปอยู่บ้านที่ร้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลย บอกเราให้เร่งมือทำได้เลยนะคะ ตามที่สั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งให้เราทำอะไรกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นอีแตนทรงหน้าตัดนะคะ ลูกค้าสั่งให้ทำสี แบบประจำร้านนะคะ คือโทนฟ้าเป็นหลักนะคะและตกแต่งสีสันด้วยสี เหลืองแดงนะคะ จะมีที่ลูกค้าสั่งเลยก็คือขอให้ข้างในนะคะ เป็นโทนสีชมพูนะคะ เพราะลูกค้าเอาไปทำเครื่องเสียงก็อยากจะให้มันแบบว่า เป็นโทนที่แบบสดใสนะคะ เราก็จัดทำตรงโทนช่วงนี้เป็นสีชมพูตามที่ลูกค้าสั่งเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นกระบะไม้ตรงนี้เราทำเป็นสีน้ำตาลให้นะคะ ด้านในทำสีส้มตามที่ลูกค้าสั่งเลยนะคะ คือขอกระบะช่วงด้านในเป็นสีส้มนะคะ คันนี้นะคะรื้อไม้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ประกอบขึ้นใหม่ นะคะ ประกอบขึ้นใหม่ทั้งหมดนะคะแต่น่ะ คันนี้นะคะ ประกอบไม้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีผุแน่นอนนะคะ ตรงนี้กระบะของเรานะคะ จะยาวอยู่ที่2เมตร90นะคะ กว้างอยู่ที่1เมตรประมาณ1เมตร55นะคะ1เมตร55นะคะ ใน รอบคันนะคะ ให้ดูรอบคันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสั่งทำชุดไฟนะคะ ชุดไฟระบบไฟไดสตาร์ทไดชาร์จหม้อแบตนะคะ เรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าไฟหลังไฟเลี้ยวนะคะ เราติดตั้งให้ใหม่ทั้งหมดนะคะสั่งหา ส่งให้ร้าน ช่างไฟช่างใดทำเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องนะคะเราเป็นเครื่อง test นะคะ ใส่เพื่อ test นะคะเพราะลูกค้าซื้อแต่โครงนะคะ เดี๋ยวลูกค้าก็จะไปใส่เครื่องที่บ้านลูกค้าเองนะคะ ตรงนี้เราจัดทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีรีวิวการขับ เกียร์นะคะ ว่าเกียร์เราไม่มีเด้งไม่มีหลุดนะคะ เดินหน้าถอยหลังระบบเบรกคลัตช์ดีนะคะเรามีคลิป test ให้ดูแล้วนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ในคลิปเนาะก็รีวิวไว้แบบละเอียดแล้วนะคะ ช่วงล่างนะคะ เป็นแหนบ2ชั้นนะคะ เป็นแหนบ2ชั้นหนาๆนะคะ แบบหนาๆติดกันนะคะ นี่ เนี่ย ดูนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ ชุดเบรกเราเดินใหม่หมดนะคะ ตรงนี้เราส่งให้ลูกค้าดูในเป็นการส่วนตัวแล้วนะคะคันนี้ เพราะว่าเราเปลี่ยนชุดเขาเรียกอะไรนะ ผ้าเบรกหรืออะไรนะแบบ พวกปั๊มเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะคะ ตรงนี้ ให้ช่างเดินระบบเบรกใหม่หมดเลยนะคะ ตรงนี้ช่วงล่างนะคะ เป็นคัสซีหน้า4นะคะ ด้านหน้ามีแหนบนะคะ มีแหนบรองรับนะคะ1คู่นะคะ นะคะ ช่วงล่างคัสซีไม่มีผุนะคะ ไม่มีผุนะคะคัสซีสวยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็รีวิวให้ FC ได้ดูกันแล้วก็เพื่อเป็นตัวอย่างในการตัดสินใจซื้อรถกับทางร้านเรานะคะ ว่า ถ้าลูกค้าสั่งแบบไหนนะคะ เราก็จะทำให้ลูกค้าตามที่สั่งนะคะ ถ้ามันไม่มากจนเกินไป เราก็ไม่ได้คิดราคาเพิ่มนะคะ แต่ถ้า ลูกค้าสั่งทำระบบไฟเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เรามีค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามเราก่อนได้นะคะ ว่าทุกอย่าง มีค่าใช้จ่ายเท่าไรบ้างนะคะ สามารถสอบถามกันก่อนได้เลยนะจ๊ะ ให้ดูรอบคันนะคะ ตัวนี้เราก็จะจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ นี่ เรียบร้อยเลยสวยๆเลยนะคะ ก็สีสันนะคะบอกเป็นรถมือสองนะคะและอันนี้เดี๋ยวเราต้องพูดให้เพื่อให้เข้าใจก่อนนะคะ ว่ามันอาจจะมีตำหนิมีริ้วรอยบ้าง อาจจะไม่ได้สวยกริบ 100% นะคะ แต่ก็ดูดีในระดับหนึ่งนะคะ แต่รถของเราพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ สีสันของเรานะคะก็จะ มีตำหนิริ้วรอยบ้างนะคะ แต่ว่าเราจัดทำในเรื่องของระบบเบรกเกียร์คลัตช์เนี่ยคือเรียบร้อยแน่นอนนะคะ พร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ ในเรื่องของสีสันบางทีก็ จะไม่ได้แบบสวยกิ๊บแบบ 100% นะคะ อาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ เพราะเป็นรถของเราเป็นรถมือสองมาบิ้วใหม่นะคะ รถมือสองมาบิ้วใหม่นะคะ เพื่อที่จะ ราคาก็จะย่อมเยาลงนะคะ อย่างถ้าประกอบใหม่นะคะรถแต่ละคันถ้าประกอบใหม่เนี่ยขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 70,000 ถึง 90,000 แน่นอนนะคะ เพราะว่ารถทุกอย่างเดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่าย ในเรื่องของเหล็กค่าช่างค่าแรงทุกวันนี้มันขึ้นหมดแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะในนี้ ในส่วนนี้คือรถของเราเป็นรถมือสองนะคะ มันก็จะมีตำหนิบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าคือพร้อมใช้งานลูกค้าเอาไปใส่เครื่องใช้งานได้แน่นอนนะคะ ท่านใดนะคะสนใจอยากดูรถกับทางร้านเรานะคะ หรืออยากจะ สั่งจองนะคะ ก็แอดไลน์หรือเบอร์โทรในช่องทางการติดต่อที่เราขึ้นไว้ให้มาได้เลยนะคะ สามารถสอบถามเราเข้ามาได้กัน เรื่อยๆนะคะ เรามีบริการส่งทั่วไทยนะคะ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ สั่งทำสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ